สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สาวบ้านฮี channel ก็ได้มาปิ้งเครื่องในค่ะ อาหารเช้าวันนี้ค่ะ กับแกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องนี่ค่ะ แกงเห็ดเผาะค่ะ มันเมนูเช้าค่ะเนาะ นึ่งข้าวกันแล้วเลยค่ะ ก็จะเป็นเมนูบ้านๆ ค่ะเนาะ ยกขึ้นก่อนค่ะ น้ำมันเป็นหน่อยเนาะ สาวบ้านฮีขออนุญาตพลิกกันเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเขี่ยไฟค่ะ เขี่ยไฟค่ะ เมนูอาหารเช้าวันนี้แกงเห็ดเผาะกับปิ้งเครื่องในไก่ค่ะ ขออนุญาตพลิกกันนะคะ พลิกก่อน มันจะไหม้แล้วพี่น้อง ค่ะ แนวคีบบ่เห็นพี่น้อง ก็เลยใส่ส้อมค่ะ อาหารเช้าวันนี้ อร่อยอร่อยค่ะ เด้อพี่น้อง มากินปิ้งเครื่องในไก่ด้วยกันกับแกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำกระเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าค่ะ สาวบ้านฮีก็พลิกก่อนค่ะ ซื้อเครื่องในไก่น้องมาเลยกับแกงเห็ดเผาะเนาะค่ะ โอเคค่ะ ปิ้งเครื่องในไก่อร่อยอร่อยนะคะ ฝีมือนางเองพี่น้อง สูตรหมักพิเศษค่ะ ตัวนี้ก็นะคะ เนาะ แกงเห็ดเผาะค่ะ ไปเก็บช่วงมาค่ะ เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ แล้วออกมาแกงซิมกันนะคะ ให้เรากินผักอีตู่แซ่บๆ นะ อร่อยมากค่ะ แกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะค่ะ ในเครื่องปิ้งเครื่องในไก่ อาหารเช้าวันนี้นะคะ เด้อพี่น้องกินนำกันค่ะ อร่อยมาก ซิมมือค่ะ กินเครื่องในไก่อร่อยๆ ค่ะ แซ่บอย่าบอกใครนะพี่น้อง สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ น้องๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดซับสไครบ์นะคะ เป็นกำลังใจค่ะ ให้ช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะ สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง จะสิบ่พลาดในแต่ละคลิปของสาวบ้านฮีนะคะ ว่ามีคลิปดีๆ หยังมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอคำว่าสวัสดีค่ะ